รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปานคู่รักคู่สม คู่รักคู่สมหรือคู่ครองรักครองเรือนเบื้องต้นก็ต้องมีสัจจะ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุขก็ได้มาพบกับท่านผู้ชม ตามปกติ อันนี้จะนำมาเรื่องการครองรักครองเรือน นำมาอธิบายขยายความให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้ว่าเรื่องของการครองรักครองเรือนก็ครองกันอย่างไร โดยความเป็นจริงแล้วผู้พูดก็ไม่ใช่เป็นนักครองรักครองเรือนแต่ด้วย ศึกษาหลักการวิธีการของการครองรักครองเรือน ซึ่งมีอยู่ในตำรา ว่าการอยู่ กันด้วยการสมรสครองรักครองเรือน ควรจะมีธรรมะ ควรจะมีธรรมะ ข้อไหน ไว้เป็นตัวประสานเพื่อที่จะให้คู่ อยู่ครองรักครองเรือนอยู่กันอย่างมีความสุข ปานคู่รักคู่สม คู่รักคู่สมหรือคู่ครองรักครองเรือน เบื้องต้นก็ต้องมีสัจจะ มีสัจจาก็หมายถึงมีความซื่อสัตย์ สุจริต ต่อกัน มีความจริงใจต่อกัน ข้อที่สองก็คือธรรมะ ธรรมะนี่คือตัวข่มอารมณ์ข่มจิต ข่มอารมณ์ข่มจิตต่างๆที่คิดว่ามันอาจจะมีอารมณ์แฝงเข้ามาในความรู้สึก ในการอยู่ร่วมกันแล้วก็อาจจะได้ รับเอาเสียงกระซิบข้างนอกมาเพื่อให้ก่อเป็นปัญหา ในการอยู่ครองรักครองเรือน เมื่อได้ฟังแล้วก็ควรข่มอารมณ์มันไม่เป็นที่ พอใจ ในความเป็นอยู่ของทั้งสองฝ่าย ข่มอารมณ์ ข้อที่สามก็คือ ขันติ ขันติหมายถึงความอดกลั้นอดทน อดกลั้นอดทนเราอดทนในเรื่องทำงานทำการต่อหน้าที่ต่างๆที่เราทำกันอยู่ อาจจะเป็นงานประจำทำทุกวันได้หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ หรืออาจจะทำวันหนึ่งวันใดคำว่าเรื่องงานนี้ ไม่มีโอกาสได้หยุดแต่นี่เราพูดถึงงานที่เรามีผลตอบแทน แต่ถ้างานประจำที่เราทำกันอยู่ตั้งแต่เช้ายันค่ำงานส่วนตัว มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ว่าเรามีงานอะไรบ้าง เราต้องมีความอดทนต่อหน้าที่การงาน เราไปรับภาระหน้าที่การงานตรงไหนทำอะไรรับผิดชอบอะไร อย่าเพิ่งไปอ้างว่าโอ้เช้านักยังไม่ทำการงานร้อนนักไม่ทำการงานฝนตกไม่ทำการงานเย็นนักไม่ทำการงาน อันนี้เป็นก็อ้างเพื่อที่จะให้ตัว มี ความปลอดภัยจากคำอ้างแต่ความจริงเราอาจจะ มีความรู้สึกไม่เอาใจใส่ต่อการงานก็ได้ นี่เราว่าต้องมีความอดทน จาคะ ข้อที่สี่สำหรับผู้ครองรักครองเรือน จาคะโดยทั่วไปเขามักจะพูดกันก็คือการเสียสละ สละอะไรเรามักจะได้ยินว่าโอ้สละวัตถุสิ่งของ อันนี้หมายถึงว่าเรา อาจจะนำวัตถุสิ่งของไป ให้กับวัดวาอารามไปให้กับสถาบันการศึกษาแก่เด็กที่ ลำบากในการเป็นอยู่ในชีวิต เราอาจจะ <coughs> มีการเสียสละ บางสิ่งบางอย่าง เรียกว่าสละวัตถุสิ่งของแต่ถ้า เป็นไปได้เราก็ควร สละอะไรอารมณ์บูดบูดเสียๆนะที่มันไม่ดีอยู่ในความรู้สึก อันนี้สำคัญ ควรละควรปล่อย ควรข่มเอาไว้ เพราะฉะนั้นการอยู่ครองรักครองเรือนเพื่อที่จะให้ชีวิตคู่ เป็นอยู่ด้วยความร่มเย็นแต่ว่าการแต่งงานกันนี่เป็นสิ่งที่ เราต้องมีความจริงจังจริงใจต่อกัน เรามักจะเห็นเวลาเข้าพิธีแต่งงานเรามักจะ นิมนต์พระสงฆ์ไปในพิธีแต่งงานกัน แล้วมักจะมีการทำน้ำมนต์ เอาหม้อน้ำมนต์มาเอาสายสิญจน์มาเอาเทียนมา นี่เราก็จะเห็นกันอยู่ ทีนี้การสอนคู่รัก คู่ครองรักครองเรือนก็เอา ปริศนาที่อยู่เฉพาะหน้ามาสอนคู่รัก เริ่มต้นก็คือคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเมื่อเรา มีความจริงใจต่อกันแล้วทำอะไรก็ให้ทำพร้อมๆกัน นั่นก็คือให้จุดเทียนด้วยกัน จุดเทียน ทั้งซ้ายทั้งขวาจุดธูปแล้วก็กราบพระ กราบพระพร้อมกันแล้วก็ให้อาราธนาศีลให้ว่าดังๆว่าพร้อมๆกัน ทำไมต้องทำพร้อมกันเพราะว่าการแต่งงานกันนี่ต้องไปด้วยกัน ถ้าไปไม่พร้อมกันมันอาจจะเกิดเป็นอุปสรรคต่อการครองรักครองเรือนเนี่ยต้องมีสัจจะ หรือว่าสัจจะมีความจริงใจต่อกัน จริงใจ ฝ่ายชายก็จริงใจต่อฝ่าย เจ้าสาวเจ้าสาวก็จริงใจต่อฝ่ายเจ้าบ่าว ซื่อสัตย์สุจริตจะต่อหน้าลับหลัง อะไรต่างๆนานาเราก็ควรมีความจริงใจต่อกัน ธรรมะคือความข่มอารมณ์ดังที่กล่าวแล้วเป็นความหมายของศัพท์ว่าทั่วข่มอารมณ์ เรามักจะมีความรู้สึกอารมณ์กัดเคืองขึ้นมา เพราะว่าสังคมปัจจุบันเป็นสังคมที่รวดเร็ว หูของเราก็เปิดอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันอาจจะได้ยินเสียงที่ต้องปรารถนาบ้างไม่ต้องปรารถนาบ้าง คือเป็นเสียงซุบซิบนินทาเป็นเสียงที่อาจจะ มาพูดยั่วยุให้เราทั้งสองมีความรู้สึกขัดแย้งกันก็ได้แต่เนี่ยเมื่อเราฟังแล้วก็พยายาม ฟังไปให้นานๆ ตั้งใจฟังให้นานๆว่าที่เขากำลังคุยกำลังพูดนั้นคุยเพื่อ ให้เราอยู่กันด้วยความสงบหรือว่าให้เราอยู่กันด้วยความขัดแย้งเห็นหน้ามองหน้ากันไม่ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องข่มต้องข่มอารมณ์ดังที่กล่าวแล้ว เราข่มอารมณ์ไว้ได้การอยู่ด้วยกันก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข อันใดที่เปิดเผยได้ก็เปิดเผยอันใดที่เปิดเผยไม่ได้ก็ไม่ควรเปิดเผยว่าข่มความรู้สึกที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นความขัดแย้งกันในคู่รัก คู่ครองรักครองเรือน อดทนอดกลั้นดังที่กล่าวแล้ว เราอดทนต่อหน้าที่การงานมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่เขาบอกว่าถ้าคู่รักคู่ครองรักครองเรือน อดกลั้นต่อความรู้สึกที่คนเขามายั่วยุ แต่งเรื่องแต่งราวขึ้นมาเพื่อที่จะให้การอยู่กันอย่างสงบของเรานี่มันขัดแย้งกัน และเมื่อเราสองคนขัดแย้งกัน เขาก็ไปนั่ง กระซิบหัวเราะ เจอแล้วเจอแล้วโดนเข้าไปแล้วอย่างนี้ บางครั้งบางคราวเขาก็อาจจะวางแผนเพื่อให้ชีวิตรักของเรานี่มีอุปสรรค ต้อง อดกลั้นอดทนอธิวาสนขันติในความรู้สึกว่าอดกลั้นอย่างรุนแรง อดกลั้นอย่างรุนแรงเพราะว่าถ้าเราขาดสติ ที่เราควรพกควรถือควร ให้ติดตัวอยู่ประจำก็เรียกว่าพระขันติ เรามีหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ห้อยคงห้อยคอกันอยู่หลายๆองค์แต่ว่าเราอาจจะขาดพระขันติ พระขันติก็พระอดทนอดกลั้น พระปัญญาก็คือตัวมีความรู้สึก เข้าใจรอบรู้ใน ในบางเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจพระสมาธิ พระสมาธิเราก็ต้องฝึกทำจิตใจให้สงบไปบ้างอันนี้เรียกว่าเรื่องพระ อันเป็นนามธรรมที่สามารถสร้างให้เราได้รู้ได้เอามาเป็นที่พึ่งได้ เราขับรถก็เราต้องพกพระสติไว้ทุกเส้นทาง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองหน้ามองหลัง มีพระสติ อย่าได้พลั้งได้เผลอไปเที่ยวเผลอหลับขึ้นมาไม่ได้พระสติต้องตื่นรู้ว่าขณะนี้เรากำลัง ทำหน้าที่ขับรถอยู่สติเป็นตัวตื่นรู้แล้ว พอเราตื่นรู้อยู่เรื่องจะหลับจะเผลอมันก็ยากมันว่าต้องมีพระสติคอย ปลุกคอยสะกิดว่าข้างหน้าของเราที่ต้องระมัดระวังมันมีโค้งมันมีอะไรถลนตะดนเป็นหลุมเป็นบ่อมีอะไรบ้าง นี่ต้องมีพระสติไว้คอยสังเกตสังกา มีกฎจราจรข้างหน้ามีไฟกระพริบแล้วว่าให้รอ ผ่านไปจะเกิดเป็นปัญหาผิดกฎจราจรเราก็หยุดตาม กฎกติกาที่เขาให้เราปฏิบัตินี่ว่าพระสติมันคอยตักคอยเตือน ก่อนเขามาบีบแตร บีบแตรเป็นการเตือนอยู่ข้างหลัง เราก็พยายามทำเฉยๆว่าบนถนนเนี่ยไม่ใช่มีแต่รถของเราคันเดียว การเดินเขาก็มีแล้วบางครั้งอารมณ์ของคนที่ติดตามเรามานี่เขาอาจจะมีอารมณ์ร้อนอยากจะไปไหนรวดเร็วแต่ในความรู้สึกว่าเรานี่เป็นอุปสรรคต่อการ วิ่ง ของเขาก็อาจจะให้ สัญญาณบีบแตรขึ้นมา การบีบแตรนี่ก็เป็นการเตือนบีบแตรนี่เป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่าเออข้างหลังนี่มีรถมาแล้ว เราจะหยุดจะรออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องระมัดระวังนี่ว่า พระสติ คอย ตักคอยเตือนในการขับรถเนี่ยสัจจะธรรมขันติจาคะทีนี้ตัวจาคะเป็นข้อสุดท้ายสำหรับผู้ครองรักครองเรือนก็ดังที่กล่าวแล้วว่า เราอยู่ด้วยกัน เราทำคำมั่นสัญญาว่าต้องอยู่ครองรักครองเรือนซึ่งกันและกัน ต้องมีอะไรจาคะ จาคะก็คือการเสียสละ เสียสละใน บางเรื่องที่เราก็ว่าถ้าเราเสียสละเสียได้การอยู่เป็นคู่รัก คู่ครองรักครองเรือนของเราก็จะไม่เกิดเป็นอุปสรรคแต่บางครั้งเราสละไม่ได้ เราปล่อยวางไม่ได้จนในที่สุด เมื่อเราไม่พยายามละ ไม่พยายามปล่อยวางอารมณ์ต่างๆที่ก่อให้เกิดเป็นปัญหามันก็จะเกิดเป็นปัญหาจนได้การอยู่เป็นคู่ครองรักครองเรือนในทางพุทธศาสนาจึงบอกว่าควรมีธรรม ควรมีธรรมประจำใจ อีกสี่ข้อที่จะต้องระมัดระวังหรือว่าเอานำมาพฤกษ์นำมาปฏิบัติสำหรับการครองรักครองเรือน ก็เรียกว่าต้องมี ศรัทธาเสมอกันภาษาบาลีว่าสมศรัทธา มีความเชื่อ ตรงกันสมศรัทธา สมศีลาก็คือมีศีล มีศีลเสมอเหมือนกันทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว สม ศรัทธาสมศีลาสมจาคะ มีการเสียสละเสมอเหมือนกันก็สุดท้ายก็สมปัญญา มีความรู้ มีความรู้พอๆกัน คู่อยู่กลองรักกลองเรือนถ้า มีศรัทธาพอๆกันเราศรัทธาในพุทธศาสนาเอาไปวัดกันดีกว่า กว่าเจ้าบ่าวก็ชวนกว่าเจ้าสาวกว่าเจ้าสาวก็ไม่ขัดข้องนะว่ามีความศรัทธาตรงกันก็สมศรัทธา สมศีลาก็มีศีล ศีลก็คือความเรียบร้อยทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายมีความเรียบร้อย ประพฤติตนอยู่ในกรอบของศีลของธรรม ฝ่ายชายก็ อยู่ในศีลฝ่ายหญิงก็อยู่ในศีลว่าสมศีลา เรามีศีลจะเป็นศีลกี่ข้อข้อใดข้อหนึ่งหรือว่าข้อปฏิบัติ ข้อที่หนึ่งไม่ฆ่าเรื่องฆ่ากันเราก็รู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดีข้อที่สองก็ไม่เป็นโจร เราจะเป็นโจรก็ไม่ดี ข้อที่สามเราก็ไม่ควรล่วงละเมิดในคู่รักคู่ใคร่ของใครในเมื่อเรามีคู่รักคู่ครองเรือนแล้ว ข้อที่สามเราก็ต้องมีความจริงจังจริงใจพูดตรงไปตรงมาไม่พูดโกหกมดเท็จข้อที่ห้าก็ ไม่ติดสิ่งเสพติด เรียกว่าเรามีศีลเสมอกันสมศีลา สมจาคะ สมจาคะก็คือมีการเสียสละ เสมอเหมือนกัน เราเสียสละพร้อมๆกันนี่เราทำอะไรรู้สึกว่ามันจะไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย ไม่มีอุปสรรคเพราะต่างฝ่ายต่างมีการเสียสละ ตรงกัน เมื่อมีการเสียสละตรงกันอะไรอะไรมันก็เป็นไปอย่างราบรื่น นาวาชีวิตคู่ก็ไปอย่างสบายถึงมีคลื่นมีอุปสรรคบ้างเราก็ต้องใช้ ธรรมะคอย คอยคอยกำกับควบคุมเอาไว้นี่ก็ เรามี จาคะเสมอกัน ทั้งสี่ประการนี้สมศรัทธาสมศีลาสมจาคะสมปัญญาถ้าคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนำมาใช้ในชีวิตคู่แล้ว การเป็นอยู่ ในการครองรักครองเรือนก็จะเป็นไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ ต้องเข้าใจเสมอว่าชีวิตคู่ มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเหมือนลิ้นกับฟัน ลิ้นก็อยู่ในปากฟันก็อยู่ใน ปากของเรา มันก็กระทบกันอยู่บ่อยๆแต่ว่ากระทบโดยที่ไม่ถูกกัดก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า ถ้าลิ้นถูกกัดคราวใดนะลิ้นมักจะโกรธ โกรธเพราะเจ็บ แต่ควันนี่ไม่มีความรู้สึกเจ็บ เพราะการสัมผัสรู้ของควันไม่รู้แต่ลิ้นมีความรู้สึก แป๊บขึ้นมาก็สะดุ้งแล้วทีนี้จะไปโกรธควันว่าฉันอยู่กันไม่ได้แล้วต้องหนีแล้ว ลิ้นจะหนีจากปากไปก็ไม่ได้ ควันกัดลิ้นอยู่เรื่อยๆแต่ควันก็ต้องแพ้ลิ้น บางครั้งบางคราวลิ้นอยู่กับตัวจนตายแต่ควันหลุดเสียแล้วนี่ในความรู้สึกว่าชนะลิ้น แต่ผลสุดท้ายก็แพ้ลิ้น เรียกว่าเราต้องมีความรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ลิ้นกับฟันมีการกระทบกระทั่งธรรมดาแต่ว่าก็อยู่กันได้ เมื่อเราปรับให้เกิดเป็นความรู้สึกว่ามีการกระทบกระทั่งกันบ้างให้อภัยซึ่งกันและกันชีวิตคู่การครองรักครองเรือนด้วยธรรมะในทางพุทธศาสนาก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นเป็นไปด้วยดีถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรดังที่ ชาวบ้านเขามาอวยพรให้ในวันแต่งงานเพราะฉะนั้นวันนี้ รายการธรรมะสำหรับผู้ครองรักครองเรือนก็เห็นว่า พอสมควรแก่เวลาจึงขออวยพรให้คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว จงยึด การประพฤติการปฏิบัติธรรมอยู่ในข้อธรรมะว่า เราต้องมีสัจจะมีความจริงใจ มี ธรรมะข่มอารมณ์มีจาคะมีการเสียสละแล้วก็มีขันติ ทั้งสี่ประการนี้ก็พยายามประพฤติปฏิบัติต่อกัน สี่ข้อสุดท้ายก็คือมีศรัทธาอย่าอ่อนแงนกลอนแกลนมีศีลอย่างอ่อนแน่นกลอนแกลน มีจาคะอย่าอ่อนแน่นกลอนแกลนมีปัญญาก็อย่าปล่อยปละละเลยนำมาใช้เพื่อให้ชีวิตคู่เป็นไปอย่างราบรื่น เราก็จะอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรลูกหลานก็จะได้ดีอกดีใจเพราะการครองรักครองเรือนของเราครองธรรมไปด้วยกันจึงขออวยพรให้ทั้ง เจ้าบ่าวเจ้าสาวจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
ที่เป็นที่อยู่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องจาก ก็ ที่
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ทั้งสี่ประการนี้สมศรัทธาสมศีลาสมจาคะสมปัญญาถ้าคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนำมาใช้ในชีวิตคู่แล้ว การเป็นอยู่ ในการครองรักครองเรือนก็จะเป็นไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ ต้องเข้าใจเสมอว่าชีวิตคู่ มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเหมือนลิ้นกับฟัน ลิ้นก็อยู่ในปากควันก็อยู่ใน ปากของเรา มันก็กระทบกันอยู่บ่อยๆแต่ว่ากระทบโดยที่ไม่ถูกกัดก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าลิ้นถูกกัดคราวใดนะลิ้นมักจะโกรธ